ทนายนกฮูกคนหนึ่งนะครับ หิวแสงนะครับบอกว่าตัวเองนั้นเก่งกาจ อาจสามารถนะครับ บอกว่าวันนี้ลุงตู่ต้องออกไป นะลุงตู่ต้องลาออก ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทั้งที่เป็น FC แฟนคลับและก็คนที่สนใจฝ่ายการเมืองและเรื่องการเมือง และพี่น้องประชาชนที่ใฝ่รู้เรื่องกฎหมาย ก็ออกมาพูดมาคุยกันครับวันนี้ กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อวานนี้มีการตีข่าวและก็มีการถ่ายทอดและก็มีการไลฟ์สดนะครับ ไปทั่วโลกนะครับในกรณีที่ทนายนกฮูกคนหนึ่งนะครับ หิวแสงนะครับบอกว่าตัวเองนั้นเก่งกาจ อาจสามารถนะครับ บอกว่าวันนี้ลุงตู่ต้องออกไป นะลุงตู่ต้องลาออกแล้วก็ออกมาจัดม็อบนะแม่น้ำร้อยสายร่วมกับนะจตุพรพรหมพันธ์ บอกว่าต้องออกไปแต่มีแม่น้ำร้อยสายคนมาเป็นแสนนะเป็นล้านหลายล้าน พี่น้องประชาชนครับเขาไม่สนใจหรอกครับกลุ่มคนพวกนี้คือหนึ่งมันมาตามระบบ และถูกต้องตามระบอบการปกครองในการที่มีการเลือกตั้งและมีการแต่งตั้ง นะเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีจากตัวแทนพี่น้องประชาชนลุงตู่เป็นนายก ฝ่ายการเมืองเงียบครับสสเขาไม่พยายามกดดันให้ลุงตู่นี่ยุบสภาหรือลาออกนะครับเพราะว่ากว่าจะกลับมาได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เรื่องยากพอควรนะฮะในกรณีที่จะกลับมา ก็เป็นกรณีที่หลายคนบอกว่าแล้วหิวแสงไหม <laughs> คิดดูเองครับกรณีไปยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐผมเรียนพี่น้องประชาชนผมเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ผมชื่นชอบนะในตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และก็มีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องช่วยพรรคในการขับเคลื่อนประเทศ การพรรคการเมืองตั้งขึ้นมานั้นมันเป็นกรณีที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกพรรคได้ สมาพรรคเป็นนิติบุคคล เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 สมาชิกพรรคก็ต้องมีอุดมการณ์ทางการเมืองตรงกับพรรคพรรคเป็นนิติบุคคลที่เป็นของทุกคน ไม่ใช่เป็นของคนหนึ่งคนใด เห็นไหมฮะ การบริหารจัดการพรรคต้องภายใต้ การขับเคลื่อนของใครครับสมาชิกคณะกรรมการบริหารพรรคมีมติร่วมกัน แน่นอนครับพรรคพลังประชารัฐหลายคนอาจจะบอกว่านะครับเป็นพรรคการเมืองนะฮะที่มีหลายคนเข้าอยู่ก็ถูกต้องครับนักการเมืองก็ต้องมาอยู่ในสังกัดพรรคการเมืองเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้ง ผมเป็นประชาชนเป็นพลเมืองไทย สนใจทางการเมืองก็สมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อทำงานช่วยพรรค วันนี้ถ้าผมไม่ปกป้องพรรคที่ผมชื่นชอบแล้วใครจะปกป้องครับ ถูกไหมฮะวันนี้เราเป็นสมาชิกพรรค เราชื่นชอบในอุดมการณ์ชื่นชอบในนโยบายของพรรคและก็ชื่นชอบหลายๆคนที่เป็นสมาชิกพรรคและเป็นสสผู้ทรงเกียรติไม่ใช่หมาน้อยในสภานะครับเราก็สมัครสมาชิกพรรคอะไรที่ช่วยพรรคได้เราก็ช่วย วันนี้ทนายนกฮูกนะครับบอกว่าต้องยื่นยุบพรรค พลังประชารัฐในกรณีลุงตู่แต่งตั้ง โทษทีครับแต่งตั้งร้อยเอกธรรมนัส นะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และก็ในกรณี สมาชิกพรรค ไปลงคะแนนเลือกนะครับร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรคผมคนหนึ่งอ่ะลงเลือกผมผิดตรงไหนครับผมไปประชุมสมาชิกพรรคที่ขอนแก่น นะครับหลายคนก็ลงเลือกเอาใครเป็นกรรมการพรรคเขาก็ลงเลือกตามนั้น นะครับเขาเป็นสิทธิ์ของเขาที่รับรองโดยรัฐธรรมนูญ ให้อำนาจและสิทธิ์เขา มีสส50คนขึ้นไปนะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้วินิจฉัยว่ากรณี ของคุณธรรมนัสที่เคยถูกศาลสั่งจำคุกที่ประเทศออสเตรเลียเป็นการขัด และขาดคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งสส และขาดคุณสมบัติในการจะเป็นสสรัฐมนตรีหรือไม่ ชัดเจนครับ ศาลได้พิจารณาพยานหลักฐานต่างๆแล้วนะครับได้ มีคำวินิจฉัยบอกว่า คุณสมบัติคุณธรรมนัสไม่ขาด เมื่อไม่ขาดเขาก็มีสิทธิ์ เป็นสสทุกวันนี้เป็นสสครับ และมีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีได้ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้วผูกพันทุกองค์กรณวันนี้ นกฮูกนะฮะ หิวแสงนะครับออกมาไลฟ์สดบอกว่าจะไปยื่น ยุบพรรคก็ไปยื่นจริงครับไปยื่นกกต.หลังจากนั้นบอกว่าจะไปยื่นปปช.ในกรณีที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย นะครับทำหน้าที่เป็นนายก แต่งตั้งบุคคลที่ ขาดคุณสมบัติและก็ผิดจริยธรรมร้ายแรง และก็ลามไปมาถึงลุงป้อมด้วยนะก็ 3-4 คนเขาบอกนะฮะ หลักๆวันนี้ออกมาพูดพี่น้องประชาชนครับเป็นประเด็นข้อกฎหมาย แน่นอนครับผมเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐถูกต้องตามกฎหมายผมมีสิทธิ์ออกมาปกป้องพรรคการเมืองที่ผมชื่นชอบและผมเป็นสมาชิกพรรค ผมจ่ายเงินค่าบำรุงสมาชิกพรรค ทุกปีนะครับ พี่น้องครับการที่เราจะเป็นสมาชิกพรรคได้เราต้องสมัครนะครับมีคนรับรอง และก็เราต้องจ่ายเงินค่าบำรุง เพราะเรามองว่าพรรคพลังประชารัฐนี่สามารถที่แก้ไขปัญหาให้กับน้องประชาชนได้ผมก็สมัครเป็น วันนี้นกฮูกนะครับออกมาบอกว่า จะยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐยื่นได้ครับ ถ้าเรื่องที่คุณไปยื่นเป็นเรื่องจริง ถ้าเป็นเรื่องเท็จโดนผมเตะก้านคอสลบแน่นอนผมบอกผมเอาคืน นะครับผมเอาคืนครับ ผมต้องเอาคืนเรื่องนี้เขาไปยื่นร้องยุบพรรคพลังประชารัฐซึ่งผมมีส่วนได้เสีย ถ้าหากเป็นเรื่องเท็จติดคุกครับพี่น้อง เพราะอะไรครับกฎหมายบอกชัดเจนว่าผู้ใดเนี่ยจะแจ้งหรือกล่าวหา พรรคการเมืองหรือบุคคลใด ว่ากระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมืองนี้ต่อ1กกต. 2เจ้าหน้าที่ นะฮะ และถ้าหากเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเท็จนะครับ จำคุก นะไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ต้องดูครับวันนี้ผมก็ต้องใช้สิทธิ์ของผมไปกล่าวโทษ ว่าเรื่องดังกล่าวนั้นมันเป็นกรณีเรื่องเท็จไหม กกต.ก็ต้องวินิจฉัยครับ นะคณะกรรมการรับเรื่องมาแล้วถ้าแทงเรื่องว่าไม่มีมูลไม่รับเรื่องก็จบครับ แต่ไม่รับเรื่องมันก็ต้องดูว่าพรรคการเมืองเสียหายไหมพรรคเป็นนิติบุคคลนะฮะ บริหารโดยคณะกรรมการบริหารพรรค ถ้ากล่าวหา นะให้พรรคเสียหายผมเสียหายด้วยผมเป็นสมาชิกพรรคผมก็ไม่รู้ว่าทนายนกฮูกอ่ะ มันเป็นสมาชิกพรรคไหนไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ว่ามันสมาชิกไหนแต่ถ้าหากว่ากรณีดังกล่าวถ้าเป็นกรณีพรรคการเมืองนะครับ ไปแจ้งหรือไปยื่นหรือกล่าวหาพรรคการเมืองด้วยกันหรือบุคคลใดเนี่ยว่ากระทำความผิด นะฮะตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับโทษ2เท่านะครับ พรรคการเมืองดังกล่าวนั้นนะครับ ต้องถูกศาลรัฐธรรมนูญยื่นยุบพรรค และกรรมการบริหารพรรค นะครับต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แน่นอนครับวันนี้ถ้าหากนกฮูกนะฮะ ทนายนกฮูกเนี่ยหาหลักฐานที่บอกว่าเป็นจริงไม่ได้ผมก็ต้องเล่นคืนนะ ถึงกับเพิกถอนสิทธิ์นะครับ นะเรื่องนี้มันก็ต้องว่ากันด้วยข้อกฎหมาย นะคุณเอาข้อเท็จจริงมานะข้อเท็จจริงมันเข้าข้อกฎหมายไหมถ้าไม่เข้าข้อกฎหมายก็ไม่ควรใช้กฎหมายที่มารังแกคนอื่นหรือสร้างเพื่อเกิดความหิวแสงนะครับหิวแสงได้ครับแต่มันต้องเป็นเรื่องจริง ผมก็หิวแสงแต่ผมทำทุกอย่างเป็นจริง นะครับคนเราเขาว่าหิวแสงไม่ใช่ไร้สาระหรอกครับผมก็ต้องออกมาพูดปกป้องพรรคที่ผมชื่นชอบ นี่ผมเป็นตัวแทนของจังหวัดศรีสะเกษ พลังประชารัฐมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำหน้าที่ผมก็ทำหน้าที่ของผม นะหาสมาชิกพรรคให้ ส่วนผมจะลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่มันเรื่องของผมผมต้องการแค่ว่าช่วยพรรคพลังประชารัฐ ขับเคลื่อนนะฮะนโยบาย แนวทางที่จะทำประเทศให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็อยู่ต่อไปได้พรรคการเมืองมีหลายพรรคครับ พรรคเพื่อไทยก็มี ภูมิใจไทยก็มีพลังประชารัฐ ไทยรักธรรมประชาธิปัตย์ ไทยศรีวิไลทุกวันนี้ผมเป็นสมาชิกพรรค พลังประชารัฐชัดเจนครับผมก็ต้องออกมาปกป้องพรรคที่ผมชื่นชอบ พี่น้องครับวันนี้หลายคนบอกว่าบุญถาวรมาพูดเนี่ยเรื่องจริงไปดูครับ พี่น้องประชาชนสามารถเข้าไปดูได้ใน Google และกดคำว่าพรปนะครับย่อเลยจุด นะฮะพรรคการเมือง2560และไปดูมาตรา 101เขาวางองค์ประกอบไว้ป้องกันไม่ให้มีการร้องการฟ้องหรือการกล่าวหาหรือการแกล้งเท็จต่อกกต.วันนี้มาบอกว่าธรรมนัสนะครับผิดวินัยโทษผิดจริยธรรมร้ายแรง คือตอนนี้เขาไปกล่าวหาต่อปปช.นะครับ บอกว่าลุงตู่เนี่ย นะในฐานะหัวหน้ารัฐบาล แต่งตั้งนะร้อยเอกธรรมนัสเป็นบุคคลที่ นะขัดต่อจริยธรรมร้ายแรง ขัดต่อข้อบังคับของพรรค พรรคเขาก็เป็นนักกฎหมายครับ นักกฎหมายในพรรคพลังประชารัฐนี่ชั้นเซียนทั้งนั้นนะครับหลายคนนะฮะเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเขาดูดีแล้ว และเขาก็เป็นฝ่ายกฎหมายของพรรคผมนี่แค่เศษเสี้ยวของพรรค นะฮะเราแค่ชื่นชอบเราอยู่ต่างจังหวัดเราไม่ได้บทบาทอะไรในพรรคใหญ่โตอะไรแต่ฝ่ายกฎหมายที่อยู่ในพรรคนะครับแต่ละคนเขาดูดีแล้ว นะฮะดูดีแล้วครับ แล้วก็ประการสำคัญคือที่ปรึกษาของลุงตู่ฮะ อาจารย์วิษณุก็ดูดีแล้วว่ามันไม่ขัดมันทำได้ ใช่ไหมฮะหลายๆคนเป็นนักกฎหมายชั้นเซียนนะครับที่มีความสามารถเก่งกาจกว่าผมในร้อยเท่าพันเท่าอยู่ในพรรคพลังประชารัฐเขามี แล้วเขาก็ดูพิจารณาแล้วว่าข้อบังคับนะฮะแล้วก็ในการเลือกเลขาธิการพรรคมันเป็นเรื่องภายในของพรรค คุณเกี่ยวอะไรด้วย นกฮูก นะฮะเป็นเรื่องของสมาชิกพรรคกรรมการบริหารพรรค ที่เขาไปประชุมกัน ภายในพรรคเนี่ยเขาเห็นว่าบุคคลใดเหมาะสมที่จะเป็นเลขาธิการพรรคมันเป็นเรื่องภายในของเขา แล้วมึงจะมาเสียกอะไรด้วยกูถามมึงหน่อย เรื่องจริงนะครับ มันเรื่องภายในของพรรคเขาอะ แล้วคุณไปเกี่ยวข้องกับพรรคเขาไหมล่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในของพรรคพลังประชารัฐเขาไปประชุมกันที่ขอนแก่น นะไปเขาก็มีมาตรการนะในการป้องกันโควิด และขั้นตอนทุกอย่างก็ถูกต้องตามกฎหมายหมดนะครับแล้วเขาก็มีการ ลุงป้อมนะครับหัวหน้าพรรคก็ลาออกก็ทำให้อะไรครับนะครับคณะกรรมการบริหารชุดปัจจุบันนั้น พ้นสภาพเขาก็ต้องมีการโหวตเลือก นะกรรมการบริหารใหม่ก็มีคนเสนอตัวที่จะ เป็นเลขาธิการพรรค คุณอนุชานาคาศัยก็บอกว่าโอเคมีคนเสนอก็ถอนตัวก็เหลือนะร้อยเอกธรรมนัสคนเดียวเขาก็เอาเลือกร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรคมันเรื่องภายในของพรรคของเขา มันก็มีส่วนอื่นนี่เขาก็เลือกลงคะแนนกันถูกต้องตามกฎหมายหมดมีคณะกรรมการการเลือกตั้งไปสังเกตการนะครับ มีเจ้าที่มีการถ่ายวิดีโอทุกคนในประชุมพรรคเขาก็ลงชื่อถูกต้องหมดแล้วมันจะเกี่ยวผิดตรงไหนอ่ะ ฮะมันเท็จตรงไหน ถามว่าเรื่องที่คุณไปร้องนะกกต.ว่าจริยธรรมเนี่ยนะครับมีคำสั่งหรือยัง ผมถามแค่นี้ มีคำสั่งหรือยังเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ได้มีคำวินิจฉัยแล้วว่ากรณีคุณธรรมนัสเนี่ยไม่ใช่บุคคลที่ขาดคุณสมบัติ ไม่ใช่บุคคลต้องห้ามนะครับ ดำรงตำแหน่ง เขาก็มีสิทธิ์ มันเป็นเรื่องภายในของพรรคเขาวันนี้คุณมาจุนจ้านพรรคเขาอ่ะเขาเสียหายอ่ะผมก็รวบรวมตอนนี้ผมก็ทำหนังสือถึงกกตเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องเท็จนะฮะก็ฝากถึงพี่จรุงวิทย์นะครับแล้วก็ สำนักกิจการพรรคการเมืองนะครับ ช่วยกรุณารับเรื่องดังกล่าวนั้นแล้วมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ถ้าหากว่าเป็นเรื่องต้องรับเป็นข้อร้องเรียน ก็รับไป ถ้าหากเห็นแล้วว่าไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเท็จในกรณีการทำหน้าที่ของพรรคการเมืองแต่ละพรรค ก็แทงเรื่องไม่รับคำร้องตกไป ก็ถือว่าพรรคเสียหาย แน่นอนครับผมก็ต้องเดินต่อ นะผมไม่ไปฟ้องหรอกครับผมกล่าวโทษเลย กฎหมายบอกว่าอย่างนี้นะครับผู้ใดแจ้งหรือกล่าวหา ว่าพรรคการเมืองใดหรือบุคคลใดกระทำผิดนะครับ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ต่อ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือเจ้าที่รัฐอื่น นะและเรื่องกล่าวเป็นเท็จนะฮะเป็นเท็จ นะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5 ปี ก็ต้องไปดูว่าเรื่องที่นกฮูกอ่ะนะครับทนายนกฮูกนะครับไปร้องเขาเนี่ยร้องพรรคเนี่ยเรื่องอะไร นะครับเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยแล้วว่า มีสิทธิ์ ที่จะ ดำรงตำแหน่งสส รัฐมนตรีได้คือคุณสมบัติไม่ขัด เรื่องจริยธรรมนี่พี่น้องครับถามว่า มันเป็นเรื่องภายในของพรรคเขา คุณเป็นคนกำหนดจริยธรรมอ่ะถามคุณหน่อยครับ วันนี้พรรคเขามองแล้วว่าคนเนี้ยทำการเมืองได้เขาก็มอบหมายเขาเลือกตั้งกันไปไม่ใช่มอบหมายแต่งตั้งเลือกตั้งก่อน เอาระบอบประชาธิปไตยมาใช้ ก็ชัดเจนครับวันนี้ที่ออกมาพูดเป็นประชาชนครับผมในฐานะสมาชิกพรรคตัวเล็กคนหนึ่งแต่ก็มีความ ห่วงใย และก็มีความ จริงใจต่อความเป็นพรรคการเมือง ผมต้องรักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะรักศักดิ์ศรีรักษาศักดิ์ศรีของพรรคไว้ ก็ฝากถึงกกต.นะครับเรื่องนี้ไปดูนะครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญบอกชัดเจนในกรณีที่วินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัส แต่กรณีที่ไปร้องปปช.กรณีที่ไปร้องกกต.ถ้าเป็นเท็จแน่นอนครับเราก็ต้องให้ดำเนินการดำเนินคดีกับนกฮูกต่อไป นกฮูกหิวแสงหรือไม่เป็นสิทธิ์ของนกฮูกนกฮูกก็มีบทบาท พอสมควรในทางการเมือง นกฮูกก็ออกพาคนออกมานะครับทั้งตู่จตุพรพรหมพันธ์นะโอ้วันนั้นนะวันที่24 25 23 24 25เห็นโดนคดีนะบอกหลายหลายคดี ต้องดำเนินคดีกับแกนนำเขาห้ามนะออกมา ก่อม็อบ สร้างความวุ่นวายในช่วงวิกฤตโควิดก็ยังออกมาถามว่าหัวจิตหัวใจทำด้วยอะไร เห็นไหมครับดังกล่าวนี้มันทำให้คนหลายคนนะครับ หลายคน ติดโควิดจะเป็นเพราะการออกมาม็อบเปล่าก็ไม่รู้ เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงพี่น้องครับออกมาพูดผมในฐานะนักกฎหมายทนายความและนักการเมืองที่สังกัดพรรคพลังประชารัฐต้องออกมาพูดเพื่อศักดิ์ศรีของพรรค ส่วนถ้าหากเรื่องที่นกฮูกไปร้อง แล้วไม่เรื่องจริงเป็นเรื่องเท็จเจอกัน นะครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะคนไทยหัวใจรักชาติในฐานะที่เป็นคนไทยก็อยากให้พี่น้องคนไทยนั้นอยู่อย่างสันติเข้าใจหลักในการใช้ชีวิตไม่ใช่อยากหิวแสงอยากร้องใครก็ร้องอยากฟ้องใครก็ฟ้องทั้งที่ผลออกมาเป็นยังไงไม่รู้ การฟ้องร้องนั้นมันสามารถฟ้องร้องได้ ตามรัฐธรรมนูญนั้นสามารถให้สิทธิ์ไปดูมาตรา 50 สิทธิและหน้าที่ของพลเมือง ก็สามารถฟ้องร้องได้แต่มันต้องเป็นเรื่องจริง แต่ถ้าเป็นเรื่องเท็จเราก็จะถูกดำเนินคดีกลับนะครับมันก็เป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบการใช้สิทธิ์เราต้องใช้สิทธิ์โดยสุจริตถ้าหากไม่สุจริตนะครับมันก็เป็นกรณีที่เรามีเจตนาไม่ดีต่อบุคคลที่ถูกฟ้องถูกร้องเขาอาจใช้สิทธิ์ฟ้องร้องกลับได้ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรวันนี้ผมก็อยู่ที่ท้องไร่ท้องนาผม อยู่ในออฟฟิศริมสระเดี๋ยวสักหน่อยก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเปลี่ยนมันเครื่องเดินทางไปปปช.ภาค 3เพื่อทำหน้าที่ทนายความต่อไป หลักๆคือพี่น้องครับอยู่อย่างเข้าใจอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้อยู่ให้รอดในวิกฤตเราก็ระวังตัว อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ามันจะพีคสุดในการติดเชื้อผมไปผมก็ระวังตัวไปยื่นเอกสารนี่จริงส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ผมมีเหตุต้องเดินทางไปคัดเอกสารด้วยเราก็ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องอยู่บ้าน พยายามเอาชีวิตให้รอดครับพี่น้องเราพยายามดูแลตัวเราก่อน ทุกคนดูแลตัวเองดีก่อนแล้วสังคมมันจะดีเองนะครับพี่น้องครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ออกมาพูดมาคุยในประเด็นทนายหิวแสงใครเป็นทนายหิวแสงผมก็ไม่รู้หรอกครับ นกฮูกนะครับมาร้องเรียน มาแจ้งต่อกกต.กล่าวหาพรรคพลังประชารัฐและหัวหน้าพรรคนะแล้วก็คนที่อยู่ในส่วนที่ผมเคารพรักก็ต้องปกป้องกันต่อไป พี่น้องครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์และ ในฐานะนักกฎหมายทนายความขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจหลักคิดถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้ววันนี้ผมทนายบุญสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล